Business Account นะคะ พอเราคลิกชื่อเพจเสร็จแล้วเนาะ พอคลิกชื่อเพจเสร็จเรียบร้อย ได้ชื่อได้ผู้ดูแลเพจ แล้วก็คลิกตรงคำว่า view page ตรงนี้นะคะ คลิกปุ๊บมันก็จะกลายเป็นหน้านี้ มันก็จะเหมือนกับหน้าที่เราจะต้องตกแต่งเพจ ตกแต่งดีไซน์เพจนะคะ โดยที่เราเหมือนกับที่เราสร้างจาก Facebook ส่วนตัวนั่นแหละ แต่เราสร้างจาก Business Account นะคะ มันก็จะมีส่วนที่เราต้องทำก็คือมาเพิ่ม cover นะคะ ก็คือภาพหน้าปกให้ดูน่าสนใจเนาะ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงเนี้ยรูปภาพนะคะ แล้วก็มา add category จะช่วยให้คนค้นหาเราได้ง่ายขึ้นนะ อ่ะ บิวเริ่มที่ add category ก่อน อันนี้เราสร้างว่าเราเป็น community คือเพจเนี้ยตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อ farming data นะคะ ก็คือเก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าแหละ แล้วก็จะเป็นเพจที่ให้ข้อมูลให้คอนเทนต์ที่มีประโยชน์อย่างเดียวเลย เราไม่มีการขายของในนี้นะคะ เป็นการทำเพื่อเอ่อเก็บ audience นะคะ มันมากกว่า interest แหละ interest มันก็เลือกได้อยู่แล้วจากข้อมูลที่ Facebook เขาเก็บมานะคะ แต่ว่านี้เราตั้งใจทำเพื่อที่จะเก็บ audience โดยการที่เราจะติด pixel แล้วก็สร้างโพสต์ในรูปแบบต่างๆ เพื่อดูการตอบสนองของคนกับแต่ละโพสต์ เราก็จะสร้าง audience แต่ละกล่องเก็บไว้เพื่อไปใช้ประโยชน์ในด้านการตลาดในอนาคตนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็น community เขาบอกว่าเราเพิ่มได้นะ เราอาจจะเพิ่มเป็นอ่ะออนไลน์ ดูดิ มีให้เลือกนะ อ่ะ Internet Marketing Service นะคะ หรือไม่ก็ทำเรื่องเอ่ออะไรดีอะ Sales อ่ะ ขายของ ดูสิ มีอะไรให้เลือกบ้างนะคะ เราไม่ได้เป็นเอเจนซี่นะ เพจนี้ เราก็ดูว่ามีอะไรที่มันเข้ากับเรา อ่ะ อาจจะเข้าเรื่อง Advertise Marketing นะคะ อะไรประมาณนี้ เขาก็จะมีให้เลือก สมมติบิวเลือกสักสามอันก่อน Save แล้วก็ Continue นะคะ บอกว่าอันไหน อธิบายซิว่าแบบคุณคืออะไร หนึ่งถึงสอง ประโยชน์ที่ทำให้คนที่เขาจะมาติดตามเพจเราเนี่ย ได้รู้ว่าเขาว่าเราทำอะไรหรือว่าเรามีอะไรให้เขาบ้างนะคะ มือใหม่ หัดทำการตลาดออนไลน์ อาจจะเป็นเทคนิค ง่ายๆสำหรับมือใหม่หัดทำการตลาดออนไลน์ อยากสร้างยอดขายในโลกอินเทอร์เน็ต ไปต่อมันบอกว่าเนี่ยสามถึงสี่ใกล้แล้ว แล้วก็ใส่เบอร์โทรนะคะ เราจะไม่มีเบอร์โทรก็ได้ เรามาให้ความรู้อย่างเดียว เราไม่ได้ขายของนี่ เขาไม่ต้องโทรมาคุยกับเรานะคะ หรือว่าเว็บไซต์เนี่ย ถ้าเรายังไม่มีเราก็เอาเว้นไว้ก่อนมาใส่ทีหลังก็ได้นะคะอ่ะ อันนี้ก็เลือกแบบไม่มีไปก่อนมันไปแก้ได้ ถ้ามีก็พิมพ์ใส่ได้เลยนะคะ ว่าจะไปที่ไซส์ไหนนะคะ แล้วก็เซฟเนาะ เสร็จละ ที่เหลือก็มาเพิ่มรูปภาพกับ cover สิ่งสำคัญน่ะของของเพจรูปภาพกับ cover ก็สำคัญนะคะ ซึ่งมันจะสำคัญเรื่องของสัดส่วนภาพแหละ ถ้าภาพเราแบบเราอย่างเนี้ยมันควรจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหม ถ้าทำเป็นแบบแนวยาวมาจะมีบางส่วนที่อ้าวหายไปมองไม่เห็น หรือ cover เนี่ย cover ในในมือถือใน desktop มันก็จะมีไซส์ต่างกัน หรือ cover Facebook cover YouTube มันก็จะต่างกันนะคะ เราควรจะทำไซส์ให้มันเหมาะสม ซึ่งมีตัวช่วยง่ายๆ ง่ายมากๆเลยนะ ก็คือเข้าไปที่ Canva นะคะ ใช้ฟรีนะ แค่สมัคร Account มันดีตรงที่ Canva เนี่ยเขามีแบบดีไซน์ที่เป็น template ให้เราอยู่แล้ว แล้วเขาก็ทำไซส์ให้เราอยู่แล้วค่ะ เราก็แค่เลือกว่าอ่ะเนี่ย คุณจะเอาไปทำอะไรเหรอ ไปทำเป็นโซเชียลมีเดียใช่ไหม อยากจะทำเป็น Facebook Cover เลือกเลย คือไม่ต้องมานั่งวัดขนาดค่ะ ไม่ว่าตอนนี้ Facebook Cover ต้องขนาดเท่าไหร่เนี่ย เขาทำขนาดมาให้แล้วอะ่ะ มันจะมีทั้งฟรีและเสียตังค์นะ ถ้ามีสัญลักษณ์นี้คือต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ แต่อย่างเงี้ยอ่ะก็คือฟรีนะคะ แต่ข้อดีคือเราก็แบบ ง่ายหน่อยอ่ะ อ๋อ มัน มันมีขนาดมาให้แล้ว เราก็เลือกนะคะ อันที่แบบ เฮ้ย มันน่าจะ คล้ายๆของเราเว้ย จะได้แบบเปลี่ยนน้อยๆหน่อย อะไรอย่างเงี้ย เลือกอันที่เราชอบนะคะ อันนี้ก็แล้ว แล้วแต่ว่าอันไหน สไตล์ไหนที่ชอบ เพราะข้อความข้างในอ่ะมันเปลี่ยนได้ รูปภาพสีเนี่ยเปลี่ยนได้นะคะ ตามธีมที่เขากำหนดเนาะ พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ดาวน์โหลดไอ้พวกเนี้ยนะคะ ลงมาแล้วก็มาอัปโหลดที่นี่ ที่หน้าของเรา อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาทำแป๊บหนึ่ง